สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกุ้งมีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดโปรโมชั่นเลิศนะคะสำหรับหางตัดหญ้าของพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ เป็นหางตัดหญ้าที่จริงใจหางตัดหญ้า PST นะคะ ไม่ว่าจะซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้นะคะ แถมโปรส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สินค้าคุณภาพส่งออกนะคะ และนี่เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ นี่เลยจ้า รอส่งอยู่นะจ๊ะ ทั้งหมดตรงนี้นะคะ เป็นออเดอร์ปลายทางจากภาคใต้ทั้งหมดเลยนะคะ กุ้งต้องกราบขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆสำหรับพี่น้องภาคใต้นะคะ ที่ให้ความไว้วางใจพูนเสมอแทรคเตอร์ ในการสั่งซื้อสินค้าดีๆ ได้มาตรฐานจากร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ นี่เลยเยอะมากๆเลย รอรถมารับอยู่นะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจากสงขลา พังงา กระบี่ ปัตตานี ยะลา แล้วก็ประจวบนะคะ รอบนี้คือหลายจังหวัดมาก ๆ เลยนะคะ ลูกค้ากำลังรอรถขนส่งมารับอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ยังกำลังมองหาหางตัดหญ้าอยู่นะคะแล้วอยากได้สินค้าคุณภาพ มาตรฐานดีมาตรฐานส่งออกเหล็กหนานะคะ เหล็กหนามากจริง ๆนะคะ ลูกค้า สวยๆ แบบนี้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ นี่เลยจ้ะเดี๋ยวกุ้งจะพามารีวิวกันนะคะ เดี๋ยวจะขอพาไปรีวิวสำหรับขนาดวงตัด1เมตร40นะคะ แล้วก็ขนาดรวมขาสกีนะคะ อยู่ที่1เมตร58นะคะ จะเป็นตัวไหนดีเอาตัวนี้เลยละกันนะคะ ตัวนี้เลยนะกันนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหัวเกียร์ใหญ่นะคะ ลูกค้านี่จากหัวเกียร์ 65 แรงนะคะ แล้วคือเราจะมีฐานตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่ป้องกันการสั่นสะเทือนนะคะ เวลา ใช้ตัดหญ้ามันจะไม่เสียงดังนะคะ ดูรอยเชื่อมนะคะ รอยเชื่อมนะคะ รอยเชื่อมคือได้มาตรฐานคือหมายความว่ารอยเชื่อมหนามากๆนะคะ มันจะไม่หลุดกันง่ายนะคะ แล้วก็เหล็กนี่นะคะ หนาทุกจุดนะคะ น็อตเป็นน็อตกันคลาย ปรับระดับได้ 3 ระดับนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้เรากล้าให้เลยค่ะ เหล็กตรงส่วนนี้นะคะ หนาเกือบ 5 มิลตรงนี้ลูกค้าหนาเกือบ 5 มิล หนาจริงๆนะคะ ซึ่งใครไม่ทำเราทำค่ะ เหล็กตรงนี้หนาเกือบ 5 มิลนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาไปนะวัดดูนะคะ แต่ละจุด แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวคานนะคะ ที่ สำหรับ คานที่เป็นคานห้อยตัวหมายถึงคานตัวตัดหญ้าเป็นแบบห้อยตัวอิสระนะคะ นี่จ้ะ ดูเหล็กทุกจุดนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ 6 มิลกว่านะคะ ดูเหล็กทุกจุดกันไปเลยจ้ะ สำหรับตรงจุดนี้นะคะ ให้ไปเลยจ้ะหนา 6 มิลกว่านะคะ แต่ตรงเนี้ยวัดไม่ได้ แต่ของเราอะคือเกือบ 5 มิลเลยนะคะ ถ้าใครแบบไม่มั่นใจนะคะ ก็สามารถ เนี่ยเอาไปวัดได้เลยกุ้งไม่โกหกนะคะ แล้วก็ความหนาของขาสกีแบบหนามากๆเลยนะคะ ลูกค้า 16 มิลกว่านะคะ 16 มิลกว่าค่ะ ค่ะ เหล็กทุกจุดหนามากจริงๆนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่ตรงปกเรารีวิวจากสินค้าจริง และที่สำคัญการผลิตนะคะ ออกแบบมาตรงนี้นะคะ เราปิดลงมาเลยค่ะ เพื่อป้องกันหญ้าเข้าไปพันนะคะ เนี่ยออกแบบมาดีมากๆ เหล็กหนาทุกจุด หัวเกียร์ใหญ่น็อตกันคายนะคะน็อตกันคายนี่คือแบบดีมากๆเลยนะคะ ไม่หลุดง่ายนะคะสำหรับมาตรฐานของพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ กุ้งบอกเลยว่าโปรส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง ราคาไม่แรงนะคะสำหรับมาตรฐานแบบนี้ ตัวนี้1เมตร40 วงตัด1เมตร40 ขนาดวัดกรอบนอกรวมขาสกี ปลายสุดมาถึงตรงนี้นะคะ อยู่ที่เมตร58สำหรับรุ่น45 แรงจนถึง 50 แรงนะคะ ราคา 30,000 นะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง หากลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหาอยู่นะคะ บอกได้เลยติดต่อมาได้เลยนะคะ 063-453-9224 อย่าลืมโทรมานะคะ